สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่เราจะอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ สี่ ตุลาคมพระธรรมอิสยาห์บทที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พระธรรมอิสยาห์ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีชุดคำพยากรณ์และการพิพากษาซึ่งมีผลตามมาต่อประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นอียิปต์คูชบาบิโลนอาระเบียหรือแม้แต่เยรูซาเล็มเองเป็นพยากรณ์เหล่านี้เป็นคำเตือนสาที่จะเกิดขึ้นสำหรับการไม่เชื่อฟังการไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระเจ้าและนี่เป็นพระสัญญาของการปูในอนาคตสำหรับผู้ที่หันมาหาพระเจ้าในบทที่ ยี่สิบสองขอโทษในบทที่ ยี่สิบ อิสยาห์ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเวลาสามปีว่าคือสัญลักษณ์ของการพิพากษาที่จะมาถ้าพระเจ้าให้พี่น้องทำอะไรแปลกๆพี่น้องจะทำหรือเปล่าที่ดู นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่เราจะอ่านพระสวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่เราจะอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอห์นประจำ